เค ปูติน นายพร้อมสำหรับภารกิจต่อไปหรือยัง
เราพร้อมแล้ว
ไม่มีที่ให้เลือกลงหาอะไรเลย
Engaging orbital thrusters.
แล้วให้ฉันคลิกตรงไหนฉันคลิกไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย
เราลง เราลงข้างหาดไหม
Orbit synchronized.
ฉันกดคลิกไม่ได้
นี่มัน
ฉันเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ
Hellpod launch suspended.
แผนที่บ้าอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้มีคนมาช่วย มีคนมาช่วย
เปลี่ยนระดับความยากเลยจ้า
Hellpod primed.
เดี๋ยว ฉันจะแกล้งพวกมัน
Hellpod launch suspended.
ฉันจะไม่เอาแบบนี้ ฉันจะพามันไปที่ยากกว่านี้ ไหนๆพวกมันก็มากันละ สวัสดี ฮัลโหล
Mission preparation aborted.
ฮัลโหล ฮัลโหล
A word.
เราต้องพาไปยากๆหน่อย
Locked.
ไหนๆก็มี4คนละ ฮัลโหล
Engaging orbital thrusters.
Welcome to my ship. Let's go.
Orbit synchronized.
ไม่มีหาอะไรเลยตรงนี้ ฉันจะลงตรงนี้แล้วกันนะกำลัง landing ภายใน 3 2 1
เอาละเคลียร์พื้นที่ได้
ถึงพื้นแล้ว โอเค มีหาอะไรเอาออกมาให้หมด มีหาอะไรเอาออกมาให้หมด
Jetpack inbound! Calling down a support weapon.
Sending down support weapon.
Calling down a support weapon.
โดนโจมตี โดนโจมตีจากด้านหลัง ตายแล้ว ตายแล้ว ตายก็สวย เยอะเป็นบ้า
There's something here.
ขอทบทวนภารกิจ ทบทวนภารกิจ
Dropping a pin. West, 200 meters.
ไปยังที่เป้าหมาย
ส่วนภารกิจเราไปที่ B1 เปลี่ยนไปที่ปีกซ้าย
Go B1 Go B1 Go B1.
Got a sample.
I mark for us I already go to destroy termite hole.
เจอศัตรูที่ข้างหน้า 12 นาฬิกาเปลี่ยน
มี monster มี monster ระเบิดลงไปแล้ว
Reloading!
ระเบิดลงไปแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังรอไอ้ตัวใหญ่อยู่
เจอตัวใหญ่
ฉันรอไอ้ตัวใหญ่อยู่ ฉันโดนระเบิดฉันโดนระเบิด
ไปตายเถอะ ตายเถอะพระเจ้า เกิดอะไรขึ้น
ฉันโดนระเบิด กำลังจะกลับไปภายใน 10 วิ
มากันเป็นฝูงห่าเลย
Request approved. Deploying reinforcements.
ตอนเดจาผมกำลังตึงกำลังไว้เราตึงกำลังไว้
ให้ตาย ให้ตาย เถอะ
Democracy has landed.
ฉันลงที่หัวใครเนี่ย
ติดตายเถอะพระเจ้ามันมาแล้ว ออกจากพื้นที่ ออกจากพื้นที่ด้วยออกจากพื้นที่ด้วย
Clear the area. Clear the area.
Calling in orbital strike.
Orbital strike incoming.
ตายไปยิงตัวเล็ก
Launching orbital strike.
โอเคเรียบร้อย
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ฉันเห็นหัวเห็ด อยู่
I'm out.
เรียบร้อย
Terminate hive structure destroyed.
ภารกิจทำลายล้างฉันเห็นรูมันอีกรูหนึ่ง
To the sky.
ผมจัดการลุยสองเอง
Throwing grenade!
ผมจัดการลุยสองเอง ติดตายเฮ็ดระเบิดติด
ฉันพีชีพแล้ว
ระเบิดติด
ฉันพีชีพแล้วทำลายรังมันได้
มันเต็มเลย
ปูตินออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่ปูติน
ตาย
Request approved. Reinforcements have been launched.
ผมสะบักสะบอมนะจ๊ะ
เหลือแค่ 3
Ready to
มากัน
รูเหลือแค่3รู
liberate.
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ออกจากพื้นที่ด่วน ออกจากพื้นที่ด่วน
Mag's empty!
จากพื้นที่ด้วย
Rare sample collected.
ฉันโดน monster ฟาด
Not today!
ไม่ใช่วันนี้ที่พวกแกจะได้
ผม ไม่มีกระสุนแล้ว
จะไปเก็บของของฉันที่รู้นั่น
Calling in orbital strike. 5 minutes left. We can't stay this low much longer, Helldiver.
Requesting air support.
ตายเออมันพ่นควันขึ้นฟ้าได้ด้วยตัวนี้ ตายซะ
Eagle 1 returning to destroyer for resupply.
ตัวใหญ่มา
Reloading!
ตัวใหญ่อยู่ไหนตายยัง
ตายแล้วต้องการกระสุน
โอเค
เจอกระสุนแล้ว
Tagging map.
เราก็แค่ไป
300 meters.
ตรงนี้
Tagging map.
ทำไรสองลัง
100 meters.
Found something!
เรียบร้อยไปล้างไอตัวบินกัน ฉันมาร์กไว้ให้แล้ว
ตายถึงแล้วต้องฝ่ามันออกไป
ดีฉันต้องเปลี่ยนที mark ไป mark
Dropping a pin. North. 100 meters.
ตามไอ F3 ไปตามไอ F3 ไป
ขว้างระเบิดคุ้มกันข้างหลังออกจากพื้นที่ด่วน สถานการณ์ย่ำแย่มากจ้า
ขว้างระเบิด ลงไปแล้ว นายต้องขว้างเสริมปูตินขว้างลงไปในรูมัน
ที่321ขว้างระเบิดใหญ่เปลี่ยน ที่3 กำลังกดรหัสที่
ข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า
4 3ออกจากพื้นที่ด้วยเปลี่ยน
โอเคเรียบร้อย ทำได้ดี
ออกจากพื้นที่
ทำได้ดีออกจากพื้นที่ทำได้ดีออกจากพื้นที่
Tagging map. East. 200 meters. Get some! Mag's empty.
คุ้มกันด้วย ให้ตายเถอะ F3
เราต้องรีบเรียกยานเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่1 นาทีเราจะเรียก หาเหี่ยวอะไรไม่ได้เลย
ไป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 เรียกยาก่อน
สัญญาณดาวเทียมกำลังจะดับ ภายในนาทีครึ่ง จะเรียกยานมาแล้วก่อนแล้วกัน
กำลังตามไป
Calling in extraction.
Extraction shuttle inbound.
จะมาอีก4 นาทีให้ตายเถอะมีอะไรมีป้อมปืนอะไรเอาออกมาให้หมดปูติน อีก 1 นาทีนายจะเรียกไม่ได้แล้วนะ
ได้เอามา
ฉันต้องเรียก supply ออกมาก่อน เรียก supply ให้เพื่อน
Throwing supply beacon.
แล้วก็เรียก ไอตัวใหญ่มาฉันมีอะไรฉันโยนใส่มันก่อน
Requesting orbital strike.
Orbital strike incoming. Orbital strike!
โอเค มันเหมือนจะตาย หรือเปล่า ฉันจะโยน ตอนที่เวลาใกล้จะหมดแล้วกัน
Mag's empty!
ตาย
Max empty.
เหลืออีก20 วิมีระเบิดขว้างด้วยมีระเบิดก็ขว้างด้วยอีก20 วิจะขว้างไม่ได้แล้ว
Requesting advanced weaponry.
ETA T-minus 3 minutes.
อีก2 วิขว้างเก็บไม่ได้แล้ว ต้องถือระเบิดไว้ในมือ
ไม่ทันแล้ว
ถือระเบิดไว้ในมือถือระเบิดไว้ในมือ
ไม่ทันแล้ว
โอเค ฉันยังถือระเบิดไว้อยู่พวกนายยิงไปก่อน
ตัวใหญ่มา
ฉันลอยตัวใหญ่
ผมมีบาซูก้าผมมีบาซูก้า
ใช้บาซูก้ายิงใช้บาซูก้ายิง
T-minus 2 minutes 30
ฉันเก็บระเบิด
ผมไม่เห็นหัวมันผมไม่เห็นหัวมัน
ไว้ตรงนี้แล้วกัน
Requesting orbital.
ผมไม่เห็นหัวมัน ตายเถอะ
จะเอาปืนไฟยิงมัน
ที่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
มอดไหม้ไปซะ Charger มอดไหม้ไปซะ
โอ้ยตายเถอะ
นี่มันนรกแตก มอดไหม้ไปซะ ตายแล้วมันตายแล้ว
ETA T-minus 2 minutes.
พาผมออกจากที่บ้านี่จะ
New canister.
ฉันจะเผามันเอง ฉันเผามัน เอง
My life for Super Earth.
ให้ตายเถอะยานมาช้ายังเลย พายุไฟพายุไฟ
ตายแล้วมันตายแล้ว พายุไฟระวังระวังพายุไฟด้วย
พายุไฟ ตัวใหญ่มา
Reloading.
ศูนย์หมด
ETA T-minus 1 minute 30 seconds.
ฉันเผาไอ้ตัวใหญ่เอง
กระสุนหมด
ยื้อไว้ยื้อไว้อีก1 นาทีอีก1 นาที ฉันจะลอยตัวใหญ่ไปอีกทางนึง ตามฉันอยู่ ให้ตายเถอะเอื้อ
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยตายเถอะพระเจ้าให้ตายเถอะ
นายต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เอื้อ
จะฝากลูกเมียผมด้วย
อย่าฝากฉันเพราะฉันก็ตาย ฝากเพื่อนเราอีก2 คนแล้วกัน Fighting fighting you keep doing you keep doing you can do it you can do it 40 minutes 40 seconds no 40 minutes <laughs> just 30 seconds just 30 seconds
ETA T-minus 30 seconds.
The ship coming the ship coming friend
ETA T minus 20 seconds.
Just 20 seconds. Yeah.
ETA T minus 10 seconds. Clear landing zone.
You can't do it. You can't do it. Count down. 4, 3, 2, 1. Good job, good job.
This is Pelican 1. I have visual on the extraction zone. Pelican 1 landing sequence initiated. Watch where you're standing.
The ship coming, the ship coming. Whoa, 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 whoa.
Countdown initiated. Stand by for takeoff.
Okay, okay. Go, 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 go.
Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent.
Yeah.
Democracy prevails once more.